ครับ สวัสดีครับทุกคน มาดูทีเด็ดที่ผมเคยบอกเคยสอนทุกคนไปแล้วว่าขัดเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะ มาดูนี่คืองานหูกระต่ายนะ นะผมยังขัดเหมือนเดิม เทคนิคเหมือนเดิม ดู เงาไหม เกลี้ยงเลยเห็นไหม นะมันใช้ประโยชน์ได้ทุกหน้างานนะครับ ผมย้ำเลยว่าใช้ได้ทุกหน้างาน แต่ผมจะทำคลิปสั้น ลงไปแล้วเนี่ย สวย เกลี้ยงนะครับเนี่ยมันติดคราบมือนิดนึงเนี่ย เงานะครับบอกไว้ก่อนเงามากๆนะครับ คือมาดูว่า ขัดยังไงก็เหมือนเดิมผมก็ยังสอนไปเหมือนเดิมทุกคนก็ไปฝึกเอานะครับเป็นคลิปที่ผมทำคลิปนั้นไปแล้วก็คืออ่ะเดี๋ยวบอกคร่าวๆอีกทีก็ได้ว่าเนี่ยขัดไปแล้วดูขัดไปแล้วดูหมุนไปแล้วก็กลับมาดูเนี่ย จังหวะช้าๆแบบนี้แหละ เนี่ยยกออกจากลูกไบมาเพื่อที่จะ ไม่ให้มันแหว่งเพราะการฝึกเราก็ฝึกแบบนี้แหละผมก็ฝึกแบบนี้เหมือนกัน แต่เอามาให้ดูอีกทีก็คือเห็นไหมงานหูกระต่ายตัวเล็กๆเนี่ย แต่เราก็ยังมาปรับใช้กับเขาได้ไหมเนี่ยผมทำให้ช้าๆให้ดูแล้ว นะเงาเกลี้ยงนะครับ อันเนี้ย โอ้อันนี้ลืมเจียข้างนะครับ ให้ลองดูนะลองไปฝึกดูเทคนิคของผมอ่ะ คือหากินได้ตลอดชีวิตนะทุกคนผมจะบอกไว้ก่อนนะ เพราะอะไรก็คือผมอ่ะ เมื่อก่อนผมก็ช้าแต่พอเราเป็นน่ะคือ เราจะอยู่กับงานเนี่ยตลอดชีวิตเลย มันเป็นงานที่เรารักเนี่ยเราจะพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา โอเคนะครับทุกคนลองเอาไปฝึกดูนะ